เริ่มต้นไปที่ไอคอน Steam ครับ แล้วก็ Open File Location นะฮะ เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็หาตัวไออ่าโฟลเดอร์นะครับ Steam App พอ Steam App นะครับ เข้าไปแล้วปุ๊บก็จะเข้าไปต่อที่ Common Common เสร็จปุ๊บจะเจอโฟลเดอร์ Assetto นะครับ เราก็เปิดไฟล์ที่เรา zip มาแล้วนะครับผม ก็เห็นเป็นโลโก้ Assetto เหมือนกันก็ลากลงเลยนะครับ แล้วกดโอเค ทับได้นะฮะ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมก็เขาจะทับไฟล์แล้วก็แต่ว่าไม่ต้องกลัวไฟล์เดิมหายนะครับ ก็ยังอยู่ โอเคครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเปิด Content Manager มาก็จะเห็นว่าเข้าสนามได้แล้ว แต่สำหรับใครที่เอาตัว Steam App ไว้ในที่ได้ดีนะครับ ก็ไปทำแบบเดียวกันนะฮะ แต่ว่าก็เปลี่ยนไดร์แล้วก็เข้าไปที่ Common แล้วก็เอาโฟลเดอร์ Assetto ให้โยนทับกันนะครับผมนะฮะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวมาสอนลงรถกันอีกที แต่ว่าอย่างตัวคลองห้าเนี้ยก็จะต้องลงแบบนี้นะครับ จะโอเคกว่านะฮะ เพราะว่าจะมีเรื่องของไฟเรื่องของอะไรพวกนี้ ถ้าไล่ลงทีละอันบางทีบางอย่างอาจจะไม่มานะครับผม ถ้าไงก็นะฮะ ถ้ายังติดยังสงสัยกันอยู่ตรงไหนก็เดี๋ยว inbox มาคุยกันครับผม หรือไม่ก็เข้าห้องดิสมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ